เข้าไปทีละคนเลยครับ
ดีครับ เป็นผู้จัด ครับผู้จัดการบริษัทนะครับจะมายื่นหนังสือ ขอความอนุเคราะห์ต่อท่านนายอำเภอด้วยความรับผิดชอบต่อบ้านต่อเมืองนะครับที่บริษัทปิดในภาวะนะครับขอฝากทางผู้บริหารที่เกี่ยวข้องบ้านเมษา นี้ครับขอบคุณครับ
มันจะมีไหม
ที่จัดงานโอท็อปจัดงานอื่นๆที่เคยจัดมาแล้วในสงขลานะครับ ก็น่าจะไม่แตกต่างกันมากโดย บ้านเมืองทางรัฐไม่ต้องงบออกงบประมาณในการกระตุ้นของคนสงขลาไปแล้วนะครับ แล้วก็ การทำหมากินต่างๆการค้าขายเศรษฐกิจต่างๆเศรษฐกิจครัวเรือนว่า เศรษฐกิจของชุมชนทำให้มันเกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจได้นะครับเริ่มทำมาจากก่อนทุกอย่างนะครับไม่ว่าฉากกั้นอะไรก็ดีที่ให้กับแม่ค้าในความปลอดภัยตรงนี้นะครับที่บอกน้องอย่างนี้โดยวิสัยทัศน์ของเราที่ทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองนะครับแล้วน้องไปดูวันธรรมดาได้เลยต่อบ้านเมืองไม่แพ้ราชการนะครับ ขอยืนยันว่าไม่แพ้ราชการ
แล้วทางชมรมผู้ประกอบการของตลาดนัด
ความจิตสำนึกนะครับ ครับขอความอนุเคราะห์ท่านผู้ว่าด้วยนะครับ น้องความจิตสำนึกความรับผิดชอบต่อบ้านต่อเมืองในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อนุเคราะห์ ต่อทางผู้ประกอบการทางพ่อค้าแม่ค้า ทางตลาดด้วยนะครับ ต่างๆนะครับของชุมชนได้ค้าขายได้กับ พ่อค้าแม่ค้าที่มาบนถนนภายนอกอันตรงนั้นเป็นส่วนรับผิดชอบของทาง เทศบาลครับ ล้นออกมาพื้นที่ของบริษัทก็แค่แต่หัวถนนป่าท่านะครับแล้วก็สันป่าไม้นะครับ ลานหน้า สถานีรถไฟ นั่นคือพื้นที่หลัก ของตลาดนัดวันอาทิตย์ที่เริ่มเปิดอยู่ครับ เปิด
เปิดทดลอง
มาตลอดนะครับเปิดมาตลอดปิดก็เพียง15
ตลาดวันศุกร์ นะวันอาทิตย์ตรงนี้ก็เห็นแว่วๆบอกว่า จะเปิดเพราะว่าถนนคนเดินก็จะเปิด
ครับ
เออเออเนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้ ทางผมบุญเอิมตุนกรรมและก็ทีมงาน ชมรมผู้ประกอบการตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับ มายื่นหนังสือต่อท่านผู้ว่า จังหวัดสงขลาผ่านศูนย์ดำรงธรรมในการขอเปิดตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับ ตลาดนัดวันอาทิตย์ เป็นตลาด ที่ ประจำเมืองสงขลามายาวนานนะครับ แต่ว่าปิดด้วยการ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 มาประมาณ 1 ปี วันนี้เห็นว่า เป็นเวลาที่เหมาะสมสมควรกับการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็การทำงานการค้าขายของพ่อค้าแม่ค้าของครัวเรือนของชาวบ้านการปลูกผักผลไม้นะครับ แล้วก็วิสาหกิจชุมชนได้มีการค้าขายแลกเปลี่ยนเรียนรู้เศรษฐกิจของเมืองสงขลาได้ขับเคลื่อนไปได้อย่างมั่นคงนะครับ วันนี้ขอเรียนไปถึงท่านผู้ว่าและผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องนะครับ ขอฝากให้พิจารณา เพื่อ อนุเคราะห์ให้กับพ่อค้าแม่ค้าและชาวจังหวัดสงขลาได้ค้าขายได้จับได้จ่าย เพื่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาด้วยครับ
จะเปิดวันไหนครับ
จะเปิดวันที่ 24 เมษายนนี้ครับเป็นต้นไป
แมคโครนี่แหละตัวจริง
ใช่ค่ะ แมคโครของครบคุณภาพดี ตัวจริงเรื่องราคา
แมคโครจริงถูกจริงราคาขายส่งถูกทุกวัน
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด